ทุกคนโคลกหน่อยนะครับเพราะว่าเรากำลังย้ายบ้านแล้ว
ฮะ <laughs> มันอย่าอ้างสิลูกไม่ใช่
อ๋อ ครัวมันแคบจริงๆนะเนี่ย
แต่ตั้งใจทำให้มันดีแหละทุกคนจะไม่มีขยะเปียกแหละผมลงทุนไปเยอะจริงๆทุกคนรู้ไหมว่าบ้านเน่ามันเน่าเพราะอะไรเพราะเศษอาหาร
เออ
มึงจะบอกว่าหนังว่าแม่เนี่ย
ไม่พูดว่าเน่าเพราะเศษอาหาร
พูดแม่กูจะไปทำอะไรสักอย่าง
กูเพิ่งพูดว่าเศษอาหารปะวะ
ถ้าพูด
เหมือนพอ ถ้าพูดมันเป็น feel แบบว่าถ้ารู้นะว่าไอ้ปาร์คมันด่าพี่นะแม่งไอ้ปาร์คไอ้เหี้ยแต่ถ้าไม่ด่าก็ขอโทษ
เออ <laughs>
<laughs> get ป่ะ
ปิดอันนี้นะเพราะว่าไฟมันจีนั่น
ได้
แล้วก็ร้อนนะ
ไม่เป็นไรครับคุณแม่
แม่นี่นะเท่เลย
วันนี้มา
เปิดช่องก่อน
อ้าวที่มึงพูดสารพัด
ปาร์คอ่ะ
5 4 3 2
ประเทศไทยรู้ละเนื้อชาติ
เสียเวลาเลยลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวิทยาเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับ
กระฉับกระเฉงหน่อย
5 4 3เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ Parkmalody นะครับผมวันนี้เราจะมาทำอาหารตามฉบับเมนูแม่นีหายไปนานมากเหตุผลเพราะอะไรครับ
เออ เพราะว่าเราทำบ้าน
ไปคุยไป
ทำบ้าน รายการเขาด้วย รายการเขาด้วยคือปกติจะเห็นเราทำข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพอเรารู้สึกว่าบ้านเราได้แล้วพี่เป๊กกับแม่ก็รีบเอาเตาแก๊สไปให้คนอื่น
ไม่ใช่อะไรหรอ
อ๋อหัวหอมปิว
ไอ้ห่าเอ้ย
เอารีบเอาเตาแก๊สไปให้คนอื่นแล้ว
เออ
โดยที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวย้ายบ้านมึงรีบเหรอ
ใช่ใช่
ฮะเมนูแม่นีก็เลยหายไปนานมากทุกคนเมนูแม่นีอ่ะรอบนี้ก็เลยไม่มีเตาแก๊สตอนนี้ก็เลยกลับมาใช้เตาเดิมวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับคุณแม่
ใช่ ไม่มีเตาแก๊ส
จะบอกเขาอย่างว่าทำอะไร
จะหมอกเขายังฮะยังไม่หมอกอ่ะ
ยังไม่หมอกเลย
ทำไมไม่หมอกล่ะ
ยังไม่หมอกเลย
หมอกเขาดิ
อะไรหมอกอะไร
เมื่อวานไปตลาดมาเลยกุ้ง
อ่า
ห้ามพูดว่ามีกุ้งเลยนะเราต้องมี detail ว่าไปตลาดมาอ่ะ
พี่เป๊กอ่ะเขากินกุ้ง
มึงอะไม่กินกุ้ง อีลูกนอกคอก
เฮ้ย
ก็ดี
ใจเย็นใจเย็น
วันนี้ก็กินมาทำข้าวผัดให้พี่เป๊ก
ไหนขอชมวัตถุดิบหน่อ่ยจ้า
นี ตั้งอย่างใหญ่นะแต่พอเอาเปลือกออกด้วยเนี่ยเขาใหญ่ไหม
แล้วอันนี้อะไร
เนย
โอ๊ย
ไปไหนมาอันนี้ไปไหนมา
อยู่ในตู้เย็น
ดูตัวใหญ่อยู่นะแล้วเปรียบเทียบกับนิ้วตัวเองมันก็ต้องใหญ่ดิ นิ้วตัวเองมีนิดเดียว ดูดิ
นิ้วสั้นแล้วทำไมหรอ
โอ้ย
นิ้วสั้นแล้วทำไมหรอก็ไม่ค่อยเราได้ละแซ่
ทำไมหรอ ก็ไม่เข้าเรื่องก็แสบ
อะไรต่อ
เนี่ยมีกุ้งทำพริกน้ำปลาไปแล้วแครอทความจริงเป๊กมันไม่ใส่หรอกแต่แม่จะใส่
แครอท แต่ว่าทำให้กูนะ
เออทำไงนะ
โอ๊ยแต่มันนะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่ามันทำให้กูเหรอ
แต่ทำให้กูนะ
เหรอ มีมันไหม
ไม่รู้
อย่านะ ที่ไข่ไก่
ไปห้ามโกหกนะ
เอาที่ตอกไข่ซะ
ถนัดนะคะในการจับไข่สองใบนะคะเหมือนจับของคุณไอไพบูลย์
อ๋อ
อะไรนะ
ของคุณไอไพบูลย์ก็สองใบเหมือนกัน
เอ้ย
ใบเดียวรวมกันเฮ้เลย
แรงมากมึงเห็นป่าวว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องมีทุกบ้านจริงนะ
คืออะไร
อะไรหรอ
ตะไคร้แช่น้ำแล้วเน่าอ่ะ
เออไม่ก็เป็นเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุเว้ย
เดี๋ยวกูขอดูก่อนว่าอีกอันนึงที่ต้องมีทุกบ้านคือมะนาวเสี้ยวไว้วางไว้ช่องวางไข่แล้ว
อะไร อ่ะ
โอ้ยกูออกมาแล้วแหมมาจับพี่กูมาพี่
แห้ง ไหนขอดูก่อน
พ่ออ
ไม่มันต้องมีอย่างอื่นอีก
เนย
เนยแล้วก็หลอด
เนยเอาออกมาแล้ว
แล้วก็คนอก้อน
คนอก้อน
ที่จะอยู่ช่องวางไข่ทุกคนดูนะว่าจะมีอะไรนะ
โอ้ advance แม่กูวางโบโลน่าไว้มีข้าวเหนียวเด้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 
มึง ไหนอะไร เห็นไหมเห็นไหมมีคนอก้อน
แอบไปตรงนี้
เนี่ยนี่ที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวกัน
ไข่เน่า
ไข่เน่า แม่ แม่ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ความผิดแม่อันนี้ไม่ใช่ความผิดแม่ความผิด
ไข่ต้มไข่ต้ม
อ่ะ
กูเอง
อะไร
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
มันไม่มีไข่แล้วก็แบบว่าจะกินไข่ดาวก็เลยมาต่อแบะออกมาแม่เป็นไข่ต้ม
แล้วมันไม่ทิ้ง
กูไม่รู้กูโกรธใส่ที่เดิม
มีด้วยเหรอ
อิสกาลิขิตอิสกาลิขิต
คือเพลงนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้ก็จำเมื่อวานแม่เพลงมันน่ารักมากเลยเป๊กกับปักลองเต้นสิเพลงสกายลิขิตอ่ะ
ลองดิแม่
สกาลิขิต
เดี๋ยวลองดิ
สกาลิขิตสกาลิขิต
กูเลยติดเลย อิสกาลิขิตอิสกาลิขิตอิสกาลิขิตสกาลิขิต
แล้วกูจะหาเพลงประกอบได้ไหมเนี่ย กูต้อง search ใน Google ว่าอะไรเนี่ยสกาลิขิตเหรอ
ไม่รู้ว่าเราไงแต่แม่
เอาลง
เอ้าไป มาผมทำให้ไหม แม่มีที่ใส่วัตถุดิบ
อ่ะเนย
เนย โอ้ต้องใช้ไฟแรงอย่างนี้เหรอแม่
ใส่ไปในข้าวอย่างนี้เหรอ
ใช่ที่ว่าเขาพัฒนา
รสดีแข็งเป็นหินบาซอลเลย
ที่น่าใส่น้ำตาล
ทุกคนห้ามใช้รสดีใหม่นะครับครับ
เอ้ยใส่น้ำตาลเยอะ
มีน้ำตาลกันไหนเห็นไหมเนี่ย
ไม่แม่หมายถึงว่าน้ำตาลคุณไม่เอาน้ำตาลเหรอ
เอาเกลือด้า
เอาไม่เอานี้เหรอ
เอาเกลือดา
เอา
ก็มันบอกว่าก็ปาพูดหมายถึงน้ำตาลเราไม่อยากให้ใส่น้ำตาลเยอะ
นี่เอาจุกมาวางทำไม มึงไม่ได้กิน
ไม่ได้กลิ่นน่ะฮะ
พี่เป๊กก็กินหวานเหรอ
กินหวานแม่ใส่ให้หมดกระปุกไปเลย
ได้
<laughs> ไม่ปากา
แม่
มากน้อยก็ตามความของแม่ ไม่ได้ของใคร
ใช่อย่าเสือกใช่ไหม ก็กูจะถามนี่เมนูแม่นีไม่ใช่เมนูมึง
เออได้แล้วไงคุกเหรอ
มีคุกแบบ
มีคุกแดกมีคุกแดก
เจ๊กูมาอยู่ที่มาเมืองทำมา
ฮะมีคุกแดก
อะไรก็ไม่รู้
เข้าใจไหม
กาลิขิตอิสกาลิขิตอิสกาลิขิตอิสกาลิขิต
มาสกาลิขิต
สกาลิขิต
คนเป็นคนนำข้าวโหไม่ใส่เยอะจังอ่ะ
เอาไปเตะหอม
ไม่ได้
มันจะได้หอม
ๆเอา เปิดไฟ
ไงต่อ
เอากุ้งใส่ลงไป
ๆอ๋อใส่กุ้งก่อนเหรอ
ทุกคน ใช่
หอมแล้วอ่ะพอละแม่เอาแค่นี้แหละ
ยังไม่สุกเลย
เฮ้ยมันเป็น feel เหมือนย่างเนยนะเนี่ยหอมมากตอนนี้ก็สุกแล้วน่ะ
ยังกินได้เนี่ยแบบเนี้ย
ยัง โอ้ไอ้โง่
ไหน
เนี่ย
อย่าด่านะห้ามด่าใช่ไหมแม่ เราเป็นพี่น้องกันเนาะอย่าด่าไอ้ป้าไอ้สัตว์
เอ๊
เป็กไอ้เลวไอ้ชั่ว
พูดอะไรก็ไม่ฟังเดี๋ยวนี้
พูดอะไรก็ไม่ฟังเลยป๊า
เอามาใส่นี่
ยังไม่สุกเลย
เดี๋ยว
น้ำลายกระเด็น
ยังไม่สุกเลยอ่ะแม่แม่จะรีบไปไหนเนี่ยแม่ทำกับข้าวเป็นปะเนี่ยป๊าเก่งมากป๊า
มึงเข้าข้างใครกันแน่วะวันนี้เป็ก
กูเป็นนก358 หัว
ที่เอากระทะหนุนมา
กระทะหนุนมาทำไมไม่ใช่กระทะเดียวกันอ่ะแม่
มันผัดไม่สนุก
อ๋อ ป้า
กันยังบ่เคยมี
ป้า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 
อันนี้ครูค่ะ
จะได้สนุกสนุก
เป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแค
เฮ้ยดูสนุกกันไปแล้วอีก
เอาน้ำมันใส่
ไหนแม่ไม่เห็นสนุกเลยไอ้พักสนุกคนเดียวเลยอะไหนแม่สนุกดิแม่
เดี๋ยวมึงกระถากระลกใส่ตลอด
เออไหนแม่เราผัดสนุกดิ
มึงใส่เลยถามไปเลย
เปลี่ยนกระทะไหม
เออไม่สนุกเลย ไหนพอกระทะนี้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  เฮ้ย เฮ้ยกระทะมันเริ่มเพิ่มความสนุกนี่ว่ะ
แม่มึงอะ
เออจับกระทะแดงดิ
อารมณ์มันแตกต่าง
เฮ้ยเฮ้ยไม่สนุกแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยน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 
เป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย
มึงกระเทียมใหม่ละเห็นไหมหมูลำไรเห็นอยู่นั่นแหละ
สนุกหน่อยสนุกหน่อย
เนี่ยเห็นไหม
ไหนสนุกดิ
สนุกเร็วสนุกเร็ว
ความจำเริ่มกลับมาแล้วเห็นไหมคุณแม่เนี่ยเออ
ใช่หรอ
ไม่ใช่อย่างนกเมดูสี
แล้วคลุกไหม
เออแม่ดูสี
เอามาเลยลงเลยมาเลย
มาเลยเลยเลยมาเลยเลยมาเลยโอเค
พอเราใส่กระถางนี่นะอุ้ยเราติคนยังไงก็ได้
อ๋อ
อันนู้นก็ได้เหมือนกันทุกคนคิดป่ะ
ใช่
เนาะมันก็เหมือนกันแหละ
ใช่
ปักทำไหม
มา
เออบ้าทำไหม เฮ้ยมันดูธรรมะทแมงว่ะ
ไหนบอกว่าไม่ชอบกระทะแบนไง
ไหนแบนมึง
เออไหนแบนมึงเออนี่มันไม่แบนนะแม่เนาะ
แบนกว่าอีก
ไปเข้าใจแม่ไหมเฮ้ยอย่าโยนดิโยนหาพ่อมึงเหรอ
พ่อเป็นเล็กๆมึงอะเป็นก้อน
เฮ้ยอย่าขูดกระทะดิเสียงมันดัง
โอ้โหที่หอม
เออต้องขูดมันถึงจะหอมปั๊บ
เท่เลย
เออขูดเลยขูดเลยเออขูดเลยขูดเลยพี่ชอบเสียงขูดมากเลย เออขูดอีก
เห็นไหมสังเกตว่าเม็ดข้าวไหนมันขาวๆน่ะดีๆมันจะได้ผสมกัน
เออ เออไหน
เดี๋ยวมันก็เข้าข้างฟ้าเดี๋ยวมันก็เข้าข้างแม่
มันไม่ได้เคลือบไอ้นั่น
เออมันไม่ได้เครื่องไว้นั่นสารอะไรแม่
แม่เดี๋ยวมันก็เข้า อะไร
สารโถสารแมน
ทุกคนวันนี้แม่หยาบคายอ่ะ
คำหยาบ
เออแม่ไม่เคยพูดคำหยาบแล้วมาสารพ่อสารแม่ได้ไงเนี่ย
ใช่
หยาบคายจริงๆเลย
อ้าวเนี่ยสวยงามแล้วดูชิมดู
เยเบแม็ก
แต่คิดว่ามันโอเคแล้วนะ เป็นไรวะไม่เป๊กกับหวานนิดนึง
<laughs> ไม่เอาแล้วหนูไม่กินหวานแล้วแม่หนูเปลี่ยนไปแล้ว
เหรอ
ใช่ The New Peck ไม่กินหวานแล้วจะกินเค็ม
สักนิดเถอะนะ
ฮะ
มันเหมือนเค็ม
ไปเบ๊เอางี้แม่พูดว่ากูจะใส่หนังหัวพ่อมึงเหรอ
เออโอเค
พูดแค่นี้
เดี๋ยวมันไม่อร่อยลูก
อ๋อโอเค
ลืมบอกเมื่อกี้
ไม่ฟังละขี้เกียจ
เห็นแล้วเนาะ
เออเห็นละ เออเห็นไหมเห็นแล้วว่าดูเสียงมันปลอม
อุ้ยลืม
โอ้ยแม่ก็กินไม่หมดหรอกเยอะมากเลยอ่ะ
มึง ก็แบ่งให้พ่อมึงดิ
ด่าเหรอ
ไม่
เอาแล้วจ้อย
ถึงว่าแบ่งให้พ่อ
อ่ะที่นี่ขั้นตอนสุดท้าย
เออ
หอม
โอเค
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยหอมแม่เลย
เออ
เมื่อวาน ไอ้เป๊กหอมแต่แม่มึงไม่หอมเลยหอมกูเดี๋ยวนี้
แม่เป็นผู้กู
เออ
หอมแม่เดี๋ยวนี้
ใช่แม่ไม่พูดกูนะไอ้ป้าไอ้สัตว์
เนี่ยอุ้ยแต่สวยสวยสวยดูดิ เห็นไหมมาดูทั่ว
แม่กล้องมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าซูมค่ะ
เห็นไหมสวยสวยปิดแก๊ส
เออสวย เฮ้ยแต่สีสันน่ากินว่ะ
โอ้ยเห็นไหม มาถ่ายไกลๆก่อน
แม่บอกแล้วว่ากล้องมันซูมได้ที่จะให้ถ่ายใกล้ๆอยู่นั่นแหละ แม่รู้จักเทคโนโลยีที่เรียกว่าซูมไหมฮะ
ต้องมีคำถามว่าทำไมไม่ใส่กุ้งพัดเลย
ใครถามอ่ะใครถาม
คนเลยถาม
โอเค
มีสักคนหรอก
ถามว่าอะไร
ทำไมถึงไม่ใส่กุ้งผัดไปพร้อมกัน
ทำไมอ่ะ
ถึงแยกกุ้งออกต่างหาก
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้าเราผัดรวมกันไปเลย
ทำไมพูดเยอะจังแม่
กุ้งมันเละ
อ๋อโอเค โอ้ยแม่มีเยอะไป
กินกับน้องกายไม่ได้ห่วงมึง
อุ้ยแรงมากพี่เขาพูดว่าพี่ชอบลูกชายของช่างที่มาทำครัวแม่ว่ากูสงสารน้องกายที่มีผัวแบบมึง <laughs> อย่างแรงอะ เชียบ
น่ากินน่ะ
นี่ ลุ้น
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไม่ตกใจเนาะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ไอ้วันแล้วนะ
เดี๋ยวรอดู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 
โอ้ยแม่
นี่คมที่ผายเลย
แล้วบ้านเราไม่ชอบอย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยวนี้แม่ไม่ตกใจนะ
เฮ้ยตอนนี้ไม่ตกใจนะ
เอาเลย
อ๋อหมายถึงไม่ตกใจพี่เป๊กแกล้งใช่ไหมอ๋อ มาให้เป๊กลองชิมดู
เราจะเริ่มชิมจากแครอทก่อน
เฮ้ยแมวกินกุ้งเลย
ดูก่อนก็ได้ทุกแม่
เห็นไม่ตกไหนแล้วนะ ไม่เป็นไรดูแครอทว่าสุกไหมเหรอ แครอท
<laughs> ก็มันคือแครอท
อ๋อพริกน้ำปลาหยอดพริกน้ำปลาหน่ากินจริงเห็นไหมน่ะ
ขอซูมดูพริกน้ำปลาก่อน
เห็นไหมเห็นไหมดูก่อนพริกน้ำปลาแม่น่ะสวยงาม
อวดทุกอย่างกระทั่งพริกน้ำปลาคนคนนี้
เข้าใจภาษาโคราชบ้างน่ากินเจน
น่ากินเจนแปลว่าน่ากินซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
แต่กุ้งสดจริงทุกคน
ต้องไปหาซื้อตลาดแล้วเห็นเขาขายเนี่ย320
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องหาซื้อตลาดแล้วแม่ตรงจากท่อข้างหน้าบ้าน
อ๋อน้ำท่วมกุ้งมา โอ้โห
กุ้งดีมาก
เฮ้ยทำแบบให้มันดูเหมาะกับพักแซลอยหน่อย
อร่อยแต่กุ้งอะไรไงแล้วรสชาติแม่ทำเนี่ยโอ้โห
เอาเอย่างกุ้งหอมข้าวผัดอ่ะ
มีกลิ่นเนยไหมกุ้งอ่ะอ๋อ พูดแบบพักแซลอยหน่อยดิ
เอานั่นเด้อาชิมินาแล้วเนี่ยพักแซลอยอย่างงี้
อ่ะจริงเหรอ
เวลาเขินไง
อ๋อ
กุ้งเหมือนกระเป๋า
ก็แต่ผมตรงพักแซลอยเลยเว้ย
เอาลำไรน้องรอ
อร่อยแล้วไง
มึงปิดคลิปตัว
อ๋ออันนี้คือโอเคไหมโอเคไหมสรุปไหมก็ไปหาทำจริงทำไม่ยากเลยเนาะวัตถุดิบมีน้อยมากเลย
ที่แม่จะบอกคือให้แยกกุ้งผัดต่างหากผัดรวมกันจะไม่อร่อย
ทำไมจะผัดรวม
ผัดเหลือเครื่องมึง
เนี่ยมึงอย่างเงี้ย
พูดมึงอ่ะ
เป๊กปังทำให้แม่เป็นอย่างเงี้ย
เอาเนี่ยก็ไม่โทษตัวเอง
โทษคนอื่นตัวเองเป็นเองตัวเองพูดคำหยาบแล้วก็โทษลูกไม่เกี่ยวหรอก
ไปปิดคลิป
แม่ปิดคลิปหน่อยหนูกินข้าว
หากใครชอบคลิปนี้
ไม่มี
<laughs> ไม่มีใครชอบเลย
แม่บอกหลายครั้งแล้วเวลา ถ่ายคลิปอะเตือนให้แม่ใส่ฟัน
เตะเลย หากใครเห็นฟันปลอมแม่ คอมเมนต์หน่อย ไม่รู้ว่าวันไหน
อ้าวครับหากใครชอบคลิปนี้
หากใคร
กดไลค์กดแชร์ช่องพี่เป๊กกับช่องพี่ปั๊กโอเค แค่นี้ bye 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 ถั่ว
เอ้ย
มีโต๊ะสับ
โต๊ะซ้ำโต๊ะแล้วเมื่อกี้
เอาเลย bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 